ครับมาต่อ EP 2ครับผม โอ้ไปดูครับ ทางเนิร์ดๆเลยนะท่านผู้ชม แต่ใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ดูคันนี้ก่อนดีกว่าครับ โอ้แรงจัดครับ เอาหมดครับหมดครับ จะมีหนึ่งพิเศษอยู่นะ JO 8C เฮ้ย 8E เหรอ 8E 8C ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าปั๊มสายหรือคอม เป็นว่านั่นแหละ เดี๋ยวเรารอถ่าย ทีเด็ดไม่รู้ว่าคันไหนจะออกก่อนเข้าอ่อนนะ ครับให้ดูแคทระหว่างแคท2คันครับผม ว่ามีทีเด็ดมากน้อยแค่ไหนนะ เสียดายครับวันนี้คือแบบไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะท่านผู้ชม แม่ล็อกกี้คันนี้นี่วางหัว ไม่ใช่ กันชน ABS เหรอ เขาเรียก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาเป็น ABS นะครับตะกี้เขาสั่นเฉยๆมันติดกระบะ อ้าว ปล่อยตัวแล้วครับ คันนี้น่าจะเครื่องคอมนะท่านผู้ชม โอ้ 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 เอาเรื่องนะท่านผู้ชม แม่ว่าวนะ ว่าวครับว่าวไปแล้วท่านผู้ชม ลูกพี่ คอนเทนต์หน่อยนะวันนี้ พี่เก่งหัวลายบอกมาเขาบอก พี่รู้จักพี่เก่งไหม พี่เก่งหัวลายอ่ะ เขาบอก แต่คอนเทนต์หน่อยเขาบอก <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ ดีครับคันนี้แหละคอนเทนต์ของแท้คันนี้ 6U นะผมไม่เห็นไกลๆเรืองๆมาแล้วแหละ วันนั้นนะวิจัยผิดนะครับผมไม่ว่าเป็นเครื่อง P11 นะ แต่ไม่ใช่นะ โอ้ที่นี่นี่ของแท้นะ ตอนเนี้ยของดีมีทุกที่ครับ อยู่ว่าใจถึงไม่ถึงเท่านั้นเองนะ แล้วเราจะไปรอนู้นให้เขาสับขึ้นเนินได้ไหม โอ้27คันนี้นะ ไปสบายสบายนะท่านผู้ชม ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ครับของดีในดง เดี๋ยวรถจะเหยียบเอาเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ เกิดการจะลัดคิวกันแล้วนะ นี่ครับยังเหลือตัวแรกของเราอีกคันหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยคอนเทนต์นะ รถไฟมาครับรถไฟมา แม่ป๋าแกเหยียบ แรงอยู่แล้วครับ ที่นี่มีผู้ ครับ ผมก็ไม่รู้แล้ววิ่งเที่ยวเท่าไหร่แต่คือน้ำมันน้ำหมดเยอะแน่นอนครับ เอารถผมมาไม่ได้แล้วมันแตะนิดนึงน้ำมันหมด ต้องระวังไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวรถไปเหยียบเอานะ ครับเดี๋ยวการไม่พอใจกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาถอยเทเขาจะถอยไปได้หรือเปล่า โอ้แต่คันนี้แรงครับ คันนี้เครื่อง 6K คันนี้น่าจูนไปดีครับ เดี๋ยวแล้วครับ เจ้า FM 227นี่ ผมละงงกับ ตัวนี้เขาเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปอยู่ใกล้ๆนะวันนี้เราจะได้คอนเทนต์จากคันนี้แหละ เหมือนท้องฟ้าอากาศฝนเริ่มจะมาอีกแล้วครับ โอ้งานวิ่งดินนะครับผมก็ ถ้ารถไม่พังนะก็พอได้กินนะ ไม่ค่อยเหลือแล้วครับทุกวันนี้ จะให้อู้ฟู่เหมือนแต่ก่อนนี่ไม่มีรวยแล้วครับ <laughs> อย่าว่าแต่ รถเจ้าของรถก็ไม่รวยครับผมคนจ้างก็ยังไม่รวยเลยนะโอ้โหคนจ้างก็แบบ ก็หมดเหมือนกันนะครับผมบางคนทำงานไม่เป็นบริหารน้ำมันไม่ถูกหมดนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นครับผมไม่ได้เก่งนะแต่สัมผัสด้วยกับตัวแล้วคือ ต้องมีเกษตรครับ พูดตรงๆเลยต้องทำเกษตร รถต้องสามารถจอดได้รถ ทำงานทุกวันก็ไม่ไหวครับพังหมด ครับ คนเขามีภาระนะ แต่ถ้าจะให้แบบหนักๆเลยก็โอ้โหผม ว่ายอมเถอะ ยังครับยัง โอ้นี่ครับ หัวเหลืองครับหัวเหลือง แรงครับ โอ้ดูครับ โอ้ดูครับ ของแท้ของแท้ ไปแล้วครับ โอ้ สุดจัดครับ